วันนี้โบก็มาเดินเล่นที่เมืองRothenburg ob der Tauber นะคะ ชื่อเขาจะยาวมากหน่อยนะ <laughs> แต่ว่าเราจะเรียกเขาสั้นๆว่า Rothenburg แล้วกันเนาะ ก็คือโบจอดรถเอาไว้ที่ฝั่งนู้นนะคะ เอเดกา โบใช้เวลาเดินทาง1 ชั่วโมงนะคะ มาที่เมืองนี้ ก็ถือว่าไม่ไกลมากเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 วันพฤหัสบดีที่ 9 พฤษภาคมเนาะ เป็นวันหยุดของที่เยอรมันนะคะ หยุดเรื่องในวันอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้สภาพอากาศก็ประมาณ 15 องศานะคะ ก็ไม่หนาวไม่ร้อน อากาศแบบเย็นสบายนะคะ รู้สึกว่าเมืองนี้จะเป็นแบบเมืองเล็กๆเนาะ เมืองในแบบยุคกลางนะคะ อยู่ในเขตรัฐบาวาเรียนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า เมืองนี้เขาจะมีที่เที่ยวอะไรแบบว่าให้เราดูบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆ โอ้ รถทัวร์จอดเยอะมากเลยนะคะ ตรงนั้น ที่แรกเราจะไปคือเป็นชื่อภาษาอังกฤษแล้วกัน Spital Gate นะคะ Spital Gate ออกเสียงสำเนียงผิด ยังไงก็ขออภัยไปด้วย <laughs> เป็น gate ประตูทางเข้านะคะ ที่เราจะเข้าไปกันจุดหมายแรกโบคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้านะ Spital Gate นะคะ ก็เป็นป้อมปราการที่แบบแข็งแกร่งมากอีกป้อมหนึ่งของเมือง Rothenburg เลยนะ ถ้าข้อมูลผิดยังไงต้องขออภัยเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนข้อมูลเพื่อความชัวร์โบก็เริ่มจากเข้าทาง gate นี้นะคะ นี่นะ Spital Tor เราก็จะเริ่มจาก gate นี้นะคะ เดินเข้าไปดู
Noch nicht, komm. Hier.
ด้านในนะคะ ก็เมื่อกี้ทางเข้าที่เราเข้ามานะคะ มันชื่อ Kleiner Stern นะ โบขออภัยนะคะ มันอยู่ใกล้ๆกับไอเนี่ย Spital Tor แต่เขาก็มีป้ายติดเอาไว้ข้างหน้าวะ Spital Tor งง มันมีทางเดินต่อไปได้นะคะ แต่ว่าทางนั้นที่เราเดินมาใช่ไหมโบจะเดินเลี้ยวซ้ายไปทางนี้นะจะเดินเลี้ยวซ้ายแล้วก็จะเลี้ยวขวาทางด้านหน้านี้นะคะอ๋อเลี้ยวขวาออกมาก็จะเจอไอ้ tower นี้เลยเนาะ ประตูทางเข้าเมืองนะคะ เป็นประตูสู่เมือง แบบเหมือนเมืองเทพนิยายนะคะ ด้านใน ข้างบนก็จะเป็นแบบเหมือนหอนาฬิกา มีนาฬิกาอยู่ด้านบนนู้นนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นร้านอาหารเนาะ โอเค ชื่อประตูนี้นะคะ Sieverstormturm สร้างขึ้นในปี 1385 เนาะ ก็ประมาณนี้ ก็จะเป็นเหมือนประตูแบบเข้าไป ในเมืองเทพนิยายนะคะ เขาว่าเมืองเนี่ยมันรอดพ้นจาก ระเบิดสมัยสงครามโลกครั้งที่2ด้วยนะคะ บ้านเมืองก็เลยแบบเนี่ยเนาะ เป็นแบบยุคกลางนะคะ ชอบบ้านนี้อะ ความรู้สึกแบบสีสวยดีอะ จุดตรงนี้อะ สวยดีนะ แบบว่า ตรงอื่นเป็นสีเหลืองหมดนะคะ ตรงนี้เป็นแบบ สวยดี โอ้ยตรงนี้แหลมมาก ไม่มีคนเลย สวยอะ คลิปนี้ก็จะเป็นการถ่ายทอดบรรยากาศของเมืองโกเทนเบิร์กนะคะ
Schau mal, hier ganz alte Autos.
ขับได้ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่อย่างเท่ คือมันน่าเดินไปหมดเลยนะคะ จะซ้ายจะขวาหน้าหลังคือแบบมันน่าเดินไปหมดเลย หรือว่ายังไง เราจะเดินขึ้นไปตรงนี้แล้วเราค่อยอ้อมกลับลงมาตรงนี้หรือเปล่า ลองเดินดู โบหยุดถ่ายรูปตรงนี้นานมาก โบก็หยุดถ่ายรูปตรงนี้นานมากเลยเนาะ เพราะว่า ตึกรามบ้านช่องเขาสวยมากนะคะ เนี่ยมองไปทางด้านนี้ด้านหลัง คือแบบหยุดถ่ายรูปตรงเนี้ย นานมาก <laughs> มีตากล้องเราที่มากกว่านี้ เป็นเมืองที่ถ่ายรูปสนุก เอาจริง คือแบบ มันแปลกตา เขามีต้นไม้อยู่หน้าบ้านแบบเนี้ย ผมไม่ค่อยเห็นนะ คือบ้านก็แนวเยอรมันสไตล์นี่แหละ แต่แบบ เขามีการเอาต้นไม้อะไรเงี้ยค่ะ มาปลูกให้มันเลื้อยขึ้น ทางนี้อ่ะ เขามีแบบระเบียงยื่นออกมา เหมือนในการ์ตูนเทพนิยายแบบ เจ้าหญิงอะไรเงี้ยมายืนตรงหน้าต่างรอเจ้าชายมาหา <laughs> น่ารัก บรรยากาศเงียบๆโล่งๆแบบนี้นะคะ เหมือนย้อนกลับไปในสมัยยุคเก่าอะ ยุคก่อนเลยอะ เหมือนเขาบำรุงรักษาดีอะเนาะแบบทาสีใหม่เรื่อยๆ คิดว่านะ ถ้าไม่บำรุงสีมันก็จะเก่าๆซีดๆนะคะโบคิดว่าเขาน่าจะทาสีใหม่เรื่อยๆ สีมันก็เลยแบบแจ่ม เมื่อกี้เดินออกมาจากตรงบ้านสีแดงนะคะ เลี้ยวขวามาก็จะมาเจอทางเข้าเกตตรงนี้นะ มาคุสเกต เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเขามีอะไรบ้างในร้าน มี magnet ไหมเนาะ ท่าทางจะไม่มี เพราะเขาน่าจะมีแค่ ผักผลไม้อย่างนี้นะคะ magnet ไม่น่าจะมี เขาก็ขายของหน้าร้าน แต่เราลองเดินอ้อมไปทางนู้นบ้างโบคิดว่าเดินตรงไปน่าจะพ้นเมืองแล้ว ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ สวยดี เดินไปกันต่อนะคะ เมื่อกี้โบก็ขึ้นไป ด้านบนประตูทางเข้า ยังมีบันไดขึ้นไปอยู่นะตรงนั้น มองไปตรงนั้นจะเห็นยอดโบสถ์ด้วยนะคะตรงนั้น เดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูแล้วกันเนาะยอดโบสถ์ เราจะเดินไปหมากพลัสก่อนแล้วกัน แล้วเราก็ค่อยซิกแซก เดินไปดูเรื่อยๆนะคะ เดินเล่นกัน ก็น่าจะเรียกว่าหมากพลัส จัตุรัส ใจกลางเมืองนี้เนาะ แบบโล่งดีจังเลย ไม่มีคน คนไปนั่งร้านกาแฟกินข้าวกันหมด โอเค เป็นลาเท้าของเมืองนี้นะคะ นี่นะคะ บริเวณนี้ โต๊ะหน้าร้านสีส้มนี้โล่งมากเลย ไม่มีคน เพราะเขาไม่มีร่มหรอ <laughs> คนไปนั่งตรงนู้นกันหมดนะคะ เพิ่งเคยเห็นบ่อน้ำพุที่เขาสร้างแบบสูงขึ้นนะ ปกติเขาจะสร้างแบบให้คนพอขึ้นไปนั่งได้นะคะ อันนี้คือแบบ สูงเท่าแบบไหล่โบอะ กระโดดขึ้นไปนั่งไม่ได้นะ เขาไม่น่าจะเป็นน้ำพุที่แบบคนขึ้นไปนั่งได้นะคะ แบบนี้ ไปทางด้านนู้นกันต่อนะ ทางด้านบนนะคะ ก็คึกคักดีนะ สมกับเป็นใจกลางเมืองนะคะ จตุรัส ไม่ตรงนู้นก็เท่ว่ะร้านตรงนู้น ยังไม่ได้ถ่าย เอาไม่เป็นไร คือแบบมองไปตรงไหนก็มีแต่แบบสิ่งของแปลกตาไปหมด เหมือนเป็นรถแบบ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ด้านบนก็จะเป็นกล่องของขวัญเต็มเลยเนาะ วิน่ารักดีอะ เพราะว่ามันเหมือนมิกกี้เมาส์อะดำแดง ขอไปดูข้างหน้าหน่อยนะคะ เป็นยี่ห้ออะไรอะ What is this? S Kiss ยี่ห้อรถยี่ห้อ S Kiss อ๋อต้องมาดูฝั่งนี้นะมันถึงจะเห็นชัด มันเป็นรถรับส่ง โบคิดว่ามันน่าจะเป็นรถรับส่ง มียางอะไหล่ด้วยนะคะ ยางอะไหล่อยู่ด้านหน้า ถ้าเรามองกลับไปก็จะเป็นมุมประมาณนี้นะคะ อือฮึ คือสังเกตแบบตุ๊กตาเยอะมากเลยอันนั้นเท็ดดี้แลนด์ อุ้ยน่ารัก อุ้ยน่ารักดีอ่ะ Rothenburg อุ้ยโปสการ์ดแบบ น่ารักมากเลย เป็นอาณาจักร ตุ๊กตาหมีนะคะ อือฮึน่ารักดี โอเค ตรงเท็ดดี้แลนด์นี้นะคะ เราก็สามารถเดินไปเจอโบสถ์ ออกจากเท็ดดี้แลนด์มานะคะ ก็ด้านข้างก็เป็นถนนเล็กๆเข้ามาก็จะมาทะลุโบสถ์นี้นะคะ โบสถ์เซนต์เจมส์ แต่เขาก็ไม่ได้ปิดแบบให้คนเดิน 100%เนาะ มันก็จะมีรถวิ่งอยู่บ้างนะคะ แต่เขาจะวิ่งแบบช้าๆ คงจะเป็นคนที่อาศัยอยู่ บริเวณนี้เนาะ ก็คือเซนต์ยาคอบ Church ภาษาเยอรมันนะคะ โบสถ์เซนต์ยาคอบ ถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษเป็นโบสถ์เซนต์เจมส์ทำไมชื่อมันแบบแตกต่างกันเหมือนคนละคนเลยอะเจมส์กับยาคอบ แปลกมาก <laughs> คือโบดูตามใน Google Map มันเขียนว่า โบสถ์เซนต์เจมส์นะ มีภาษาญี่ปุ่นด้วย ทำไมร้านนี้เป็นที่ชื่นชอบของคนญี่ปุ่นหรอ มันมี <laughs> เป็นภาษาญี่ปุ่นหน้าร้านเลยนะคะ น่าจะขายไวน์ดูลักษณะ การมีองุ่นขวดแบบนี้ นักท่องเที่ยวชาวเอเชียก็เยอะ เมื่อกี้โบเดินออกไปทางนู้นนะคะ เมื่อกี้เราเดินออกไปทางนู้น แล้วเราก็เดิน อ้อมกลับมาทางนี้ ทีนี้เราจะเดินไปทางนี้ น่ารักอ่ะ มันย้อนแสงโบไม่รู้ว่าจะเห็นไหมเดี๋ยวถ่ายหลบๆมุม เพราะว่ามันน่ารักดีอ่ะ พี่หมีเป่าลูกโป่งลม เขาเรียกว่าอะไรวะฟอง <laughs> พี่หมีเป่าฟอง ชื่อร้านอะไรอ่ะ โรสเฮาส์ บ้านขนมปัง อ๋อ อันนี้นะคะก็เป็นอาหารที่คนเยอรมัน ที่หน้าตาดีกว่าในปกติ
The red one, please.
ก็ถ้าใครสงสัยว่าขนมปังเยอรมันแข็งขนาดไหนนะคะ ก็ ให้สังเกต texture คือมันแข็งมากทุกคน แข็งแบบ ฟันหักได้เลยอะ ถ้าไม่เคี้ยวดีๆนะ อันนี้โบซื้ออันนี้นะคะ ช็อกโกแลตบอล ลูกเล็ก ลูกใหญ่เขาก็มีอุ้ยแต่ครัวซองเขาน่ากินมาก อุ้ยครัวซองสตรอเบอรี่นี้ น่ากิน โบคิดว่าที่นี่เขาต้องแบบว่าทำอาหารอร่อยแทบทุกร้านแน่เลยวะ เพราะว่าร้านอาหารเยอะจริงๆ มีให้เลือกแบบ ราคาก็โอเคนะ เออ ราคาแบบ 13 ยูโร 12 ยูโรนะคะ ถ้าเป็นสเต็กก็น่าจะเป็นแบบ เออ ก็โอเคอะ ถ้าเทียบกับว่า ราคาสถานที่ท่องเที่ยวอะบอกว่าโอเค หรือว่า signature ของที่นี่คือต้องมากินแบบว่าอาหารสักร้านหนึ่ง ร้านไหนก็ได้แบบ ถ้าไม่กินถือว่ามาไม่ถึงหรือเปล่านะคะ เมื่อกี้ที่เรา ไปซื้อกันมาอีกร้านหนึ่งนะคะตรงนั้น แต่ร้านนู้นคนเยอะกว่า ขนมปังแบบนี้นะคะเนี่ย ต้องมาลองกินนะ มาถึงเยอรมัน <laughs> แต่โบซื้อแล้วไง ซื้อเมื่อกี้นะคะ ร้านเมื่อกี้ ช็อกโกแลต แต่ร้านนี้คนก็เยอะอยู่นะ ตอนนี้โบมาซื้อ magnet นะคะ เที่ยวที่ไหนเราต้องมาซื้อ magnet ยกเว้นเมืองอูม เพราะว่าบ้านเราอยู่แถวนั้น <laughs> โอเค เอาอันนี้แหละ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้อะ อันนี้ก็สวยนี่ เขาไม่มีราคาบอก โบเดินมาเจอขุนทรัพย์เว้ยอย่างเท่ ดูดิหน้ากากหมวกเหล็ก อย่างเท่เลยอ่ะ <laughs> โอ้ดาบอัศวิน เท่มากเลยอ่ะ 120 ยูโร ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ 195 ยูโร ถ้าหมวกนี่ 130 ยูโรนะคะ หมวกอัศวินอย่างเท่เลย ขวานนี้ 105 ยูโรนะคะ เฮ้ยมีลูกตุ้มเหล็กด้วยเว้ย อ๋อเขาเป็นดาบอัศวินแบบว่าสีเงินอย่างนี้นะคะ 250 สีทองอันนี้ 120 อุ้ย <laughs> มีโล่ด้วย อ๋อ อันนี้เบียร์ เบียร์เมืองนี้เท่มากเลยว่ะ 4 ยูโร
Das ist cool. Mit Runen.
โอ้มี rune
Aber das ist teuer. <laughs>
แบบมี rune 500 ยูโร อ่ะ potion นะใช่ไหม potion สีเขียวน่าจะเป็น healing potion นะคะ
Ja, alles gut. Nee.
มัน cool มากเลยโอ้ยเท่อะ อ๋อ นี่นะคะตำนานดาบแต่ละเล่ม Figure ก็มีนะคะนี่ figure ตัวใหญ่ มี50ยูโรแล้วก็35ยูโร อ๋อ ราคาก็ประมาณนี้นะ ตัวเล็กหน่อยก็17ยูโรนะคะตัวเล็กนี้ เขาจัดร้านแบบ เท่อะสุดยอด ลิง
Mhm.
ลิงจากเซลดา <laughs> ลิงต้องมาดึงดาบ ลิงจากในเรื่องเซลดาปะเนี่ยต้องมาดึงดาบนะคะไปช่วยเจ้าหญิง ปืนของแท้ปะของเล่น น่าจะเป็นปืนของเด็กเล่นนะคะเนี่ย
Mong.
อ๋อใครเลือกอาชีพสาย พระนะคะนี่ก็ต้องเป็นคนนี้นะ <laughs> ติดเกมมากไปหน่อย อ๋อนี่ก็เป็นจี้เป็นแหวนนะคะ40-50ยูโร ก็จะถ่ายให้ดูคร่าวๆเนาะอ๋ออันนี้ก็เป็นแบบ ปากกาสมัยก่อนแบบใช้หมึกนะคะในการเขียนเซ็น เรามาทดลองได้นะคะ ทดลอง โบลิ่ง เที่ยวกิ้งไปเรื่อย อันนี้ใช้มือเขียนหรือใช้อะไรเขียนคะเนี่ย อ๋อเสร็จแล้วก็ เราก็มาเซ็น มีการให้ลองของด้วย คือถ้าโบจะกลับไทยนะโบอยากซื้อไปเป็นแบบของฝากให้ แฟนคลับรายการเรานะคะแต่โบยังไม่ได้มีแผนกลับไทยเร็วๆนี้ สมุด เนี่ย New wallet for you <laughs> กระเป๋าตังค์ อ๋อมี costume ขายด้วยเนาะโอ้ จัดเต็มได้เลยนะคะเนี่ย แบบเสื้อผ้าสมัยยุคกลาง เฮ้ยเพราะว่ามันเท่อะ เดี๋ยวดูนะคะเสื้อผู้หญิงราคา50ยูโร น่าจะ2ชิ้นนะ50ยูโร อ๋อเป็นชุดกระโปรง70ยูโรนะคะเนี่ย ชุดเมด ถ้าเป็นแนวแบบ แนวขุนนางหน่อยก็140ยูโร มี costume ให้พร้อม
Hier von Lord of the Rings.
จากเรื่อง The Lord of the Ring โอเค ซิก้าก็มีนะคะ คือละลานตามากทุกคน สุดยอดเลยร้านนี้โบชอบมาก โบอยากซื้อ figure อะเดี๋ยวถามพี่มากก่อนนะว่าโอเคไหม ดูตรงนี้อะไร
Samurai.
ผมมีดาบซามูไรด้วยนะคะเนี่ย ราคา100 ยูโร แต่เขาห้ามจับ โหแบบใส่กล่องหรูๆก็มีนะคะเนี่ย225 ยูโร เป็นแบบ ยาวมากเลยทุกคน ก็ร้านตรงนี้นะคะ ที่โบเข้าไปถ่ายมา นี่นะ Waffenkammer อยู่ไม่ไกลจาก สี่แยกตรงนั้นนะ จัตุรัส เดี๋ยวแวะดูภาพแผนที่เมืองหน่อยนะคะ อ๋อ เมืองเขาเป็นประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็นที่นอร์ทลิงเกนที่เราไปมามันจะกลมๆนะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบมีหลายประตูทางเข้ามากเลยนะ คือแบบประตูเขาเยอะมากเลย ทางเข้า แต่เราเข้ามาจากทางไหน อ๋อ โบคิดว่าเราน่าจะมาจากตรงนี้
Und geht noch ganz weit, kann
ของฝากแบบนี้ก็น่ารักดีนะคะ เท่าไหร่เนี่ย 10 ยูโร ป้ายทะเบียนรถ 10 ยูโร กระเป๋าผ้า เท่าไหร่เอ่ย 15 ยูโรอ่ะ ไม่อยากได้อ่ะ อยากได้กระเป๋าใบนี้เล็กๆ เวลาไป อียิปต์ 21 ยูโร นี่น่ารักดี มีซิปรูดด้วย คล้องสะพายข้างนะคะ ใบใหญ่กว่าก็มีนี่ ราคาแรงไปนิด เดี๋ยวไปดูที่อียิปต์เผื่อมี ราคา อาจจะถูกกว่านี้นะคะ จอดรถตรงนี้ได้นะคะ โบไปจอดตรงร้านเอดิก้า ถัดไปหน่อยหนึ่ง ก็ วันนี้มันหยุดร้านเขาปิดนะ เราก็เลย เอารถไปจอดไว้ตรงนั้นนะคะ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเสียเงินอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่โบจอดที่เอเดก้ามันฟรี เป็นร้าน ซุปเปอร์มาร์ทอะไรอย่างงี้เนาะ ตอนนี้โบก็ไปเอารถแล้วก็มาจอด ตรงข้างล่างนี้นะคะ ตอนนี้โบก็มาจอดรถไว้ตรงนี้เนาะ แล้วโบก็จะเดินข้ามสะพาน โน่นนะคะ เมืองด้านบน เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน เดี๋ยวถ่ายรูปกับมุมวิวด้านนี้ก่อนนะ เมื่อกี้เราอยู่ด้านบนนู้นนะคะ เราก็เดินออกมาข้างล่างนี้แล้วนะ เมื่อกี้เราอยู่บนสะพานนั้นนะคะ เราก็เดินลงมาทางนี้นะคะ เดินเลียบแม่น้ำไป ชมบรรยากาศแบบ ร่มรื่นนะคะ ชอบเมืองนี้อ่ะ คือมันเล็กมันแบบ เดินแป๊บเดียวก็ทั่วแล้วอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะนี่ What is that here?
Ah, Vogelbeere, glaube ich, aber ist nicht zum Essen, nur für Vogel.
ของนก โอเค มันเป็นเบอร์รี่แบบของนกนะคะ คนกินไม่ได้นะ กินมั่วไม่ได้นะคะ <laughs> เห็นมันงอกออกมาจากข้างบ้านก็อย่าไปกินมั่วนะ นอกจากว่าเราปลูกเองอะไรเงี้ย โอ้ต้นไม้นี้สวยจัง มีโบสถ์ตรงนี้ด้วยนะคะ ท่ามกลางป่าเขาธรรมชาติแม่น้ำ ตอนแรกอะโบตัดสินใจที่เดิน เดินลงมาเพื่อที่จะมาเดินตรงเนี้ย แต่เดินแบบถึงครึ่งทางทางออกหนูแล้วเหนื่อยมากเลย ก็เลยคิดว่าขากลับไม่รอดแน่ เพราะมันเดินลงมาลึกอะถึงข้างล่างเนี่ย เลยตัดสินใจนะคะ กลับไปเอารถขับมาจอดเอาไว้ตรงนั้นแทน จะได้แบบขากลับ ไม่ต้องเหนื่อยมาก มันเดินได้ไปถึงไหนนะ งงมากเลยเนี่ย และตอนนี้นะคะโบก็จะเดินกลับ <laughs> คือโบเดินขึ้นไปแล้วมันเป็นบ้านคนข้างหลังอะ แล้วมันเป็นเหมือนแบบทางกลับเข้าไปในเมืองอะคือมันเดินขึ้นขึ้นขึ้นโบแบบ หอบแหกๆไม่ไหวแล้ว มันไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่ทางเดินเล่นเลียม เหลี่ยมอะไรตุ้ยเลียบแม่น้ำนะคะ มันไม่น่าจะใช่ทางเดินเลียบแม่น้ำ ก็เลย <laughs> กลับดีกว่า คงจะเลียบแค่ตรงสะพานตรงนั้นแหละ แล้วก็ไม่มีแล้วนะคะ ก็จะมา say goodbye ตรง หน้าโบสถ์นี้นะคะ ที่เรา พยายามจะเดินขึ้นไปบนนู้น ตอนแรกโบก็นึกว่ามันจะเป็นแบบ เดินเลียบแม่น้ำ <laughs> เดินเลียบแม่น้ำแบบทาง ชิลๆเดินเลียบแม่น้ำนะคะ ไม่ใช่นะ มันต้องเดินแบบ เดินขึ้นไป สูงอะ่ะ ฝั่งนู้นมันก็เหมือนแบบเดินไม่ได้นะคะ มันเป็นบ้านคนหมดเลยอะ่ะ มันไม่ใช่แบบทางเดินเลียบๆแบบชิวๆอะ่ะ ไม่ใช่อย่างที่เราคิด โอเค คลิปนี้ bye bye ไปแล้ว อาจจะไม่ได้มีสาระอะไรมากนะคะ ก็ขออภัยไว้ด้วย <laughs> แล้วโบก็คงจะไม่ได้ลงแบบ ภาษาอังกฤษซับภาษาอังกฤษแล้ว เพราะว่าโบใช้ไอ้โปรแกรม AI ของ CapCut อะโบใช้ CapCut ในงานตัดต่อ แล้วทีนี้โบก็ลองใส่แบบซับอังกฤษด้วย แล้วทีนี้มัน คือโบก็ไม่ได้ต้องการให้มันตรงเป๊ะอะไรหรอก คือแบบ ให้แบบ คนอ่านพอเข้าใจอะว่าเรากำลังทำอะไรกำลังไปไหนแค่นี้นะคะ แต่คือมันเหนื่อย เพราะแบบคลิปมัน ต้องตรวจทานเยอะขึ้นเนี่ย ถ้ามีภาษาอังกฤษอุ้ยเสียงก้อง เสียงก้องห้วยไร่ ไม่ใช่ก้องห้วยไร่เสียงก้องเฉยๆ ก้องกังวาน <laughs> โอเค เนาะก็ ประมาณนี้นะคะโบคงไม่ใส่ซับภาษาอังกฤษแล้ว คิดว่าเราคงไม่มี target กลุ่มคนต่างชาติอะไรงี้มาดูหรอก ไม่ใช่เลยหรอกเพราะว่าโบอ่ะใช้ VIP CapCut VIP แล้วแบบ ไหนๆก็สมัคร VIP แล้วไม่อยาก คือไงอะให้คุ้มค่าสมัครนะคะโบก็เลยใส่ ซับภาษาอังกฤษเข้าไปด้วยไง เพราะว่าถ้าไม่เป็น VIP มันก็ไม่มีซับภาษาอังกฤษให้เนาะ ทีนี้โบคิดว่า ไม่เสียดายมันมาแล้ว เอาแค่มีซับภาษาไทยก็พอ <laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะวันนี้เจอกันทริปหน้าอียิปต์ บ๊ายบาย